มื้อนี้จะพาไปเบิ่ง FRR สองร้อยสิบ เฟืองซ่าก็คือ FR สองร้อยสิบ MAXTORQUE นะคะ ซึ่งให้แรงบิดอยู่ที่ หกร้อยสามสิบเจ็ด นิวตันเมตรนะคะ ที่รอบ หนึ่งพันหกร้อย รอบต่อนาที อยากรู้ว่า MAXTORQUE หรือเจ้าแห่งบอดินเฮานี่ เพิ่นรอเหลาเอาการซ้ำใด มาเบิ่งกันเลยค่ะ ด้านหน้าของเพิ่นนะคะ แนมเห็นชัดเจนเลยก็จะเป็นไฟหน้านะคะ ชุดไฟหน้านะคะไล่ตั้งแต่คิ้วมาเลยนะคะ ลงมาหาไฟตัดหมอก ชุดไฟใหม่เป็นไฟ แอล อี ดี ซึ่ง แอล อี ดี ดีจังไดค่ะ ความทนทานเพิ่มขึ้นและก็แสงสว่างเพิ่มหลายขึ้นกว่าเก่าพี่น้อง เพราะว่ารถบรรทุกเฮาต้องเดินทางในทางมืดและทางสว่าง ตัวนี้ซอยได้หลายนะคะ มาพร้อมกับคิ้วค่ะพี่น้อง เสริมคิ้วให้จักหน่อยเพิ่มความโดดเด่นรองรับมหากระจังหน้าค่ะ กระจังหน้าเป็นสีเทาใหม่นะคะ มีเขียวมหาเสน่ห์พร้อมขี่รถซื้อๆบ่ได้พี่น้อง รถต้องมีเสน่ห์เพราะฉะนั้นรถอีซูซูเฮายิ้มรับเปิดแขวเสน่ห์นะคะ มหาเสน่ห์ต้องรถอีซูซูวาสันค่ะบอนอกเหนือจากนั้นค่ะ พี่น้องไล่ขึ้นมาด้านข้างนะคะ กระจกบานใหญ่สามบานนะคะสามบานนี่ติดในจริง ๆ ติดในรถสิบล้อนะคะ ตอนนี้มาอยู่ในหกล้อเฮาแล้ว ถามว่าเพิ่มมาเพื่อหยังทัศนวิสัยในการเลี้ยวในการขับ ชัดเจนปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ เห็นบ่พี่น้องดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เออนะคะ อยากมีเสน่ห์อยากเป็นมหาเศรษฐีซื้อรถอีซูซูไปใส่ค่ะ พี่น้องงามบ่งามค่ะ เดี๋ยวเซลดามาตรงนี้นะคะ นอกเหนือจากความงามแล้วนะคะเฮายังขาดบ่ได้ก็คือจะเป็นล้อตัวนี้จะเป็นล้อขนาด แปดจุดสองห้า สิบหก สั้นผ้าใบนะคะ พร้อมน็อตล้อหกตัวขนาดใหญ่น็อตล้อหกตัวนี้มีเสริมไว้หยังค่ะ เพิ่มความแข็งกันในการ รองรับแรงบิดแล้วก็รองรับน้ำหนักนะคะ ด้านหน้าเฮารองรับน้ำหนักได้ถึงสามตันหกเลยนะคะ พี่น้องนอกเหนือจากความแข็งแกร่งล้อเฮาแล้วเออพี่น้องบางคนอาจว่าเป็นหยังคือใส่สั้นผ้าใบสั้นผ้าใบนี่ก็คือรถอ่ะสมบุกสมบันแบบนี้รถลุยบอกง่ายๆค่ะ ต้องใส่ยางสั้นผ้าใบนะคะ เพราะว่าเศษหินกรวดต่างๆ เจาะยางไป ถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนทั้งเส้นบ่คุ้มค่าค่ะ เพราะฉะนั้นอีซูซุก็เร่งหรือ save ค่าใช้จ่ายให้ลูกค้า โดยใช้ยางผ้าใบนะคะ เวลามีอุบัติเหตุในการเจาะเฮาเปลี่ยนแต่ยางในปะเอาก็ใส่ได้แล้วลดค่าใช้จ่าย เห็นบ่พี่น้องอีซูเพิ่นเล็งเห็นความสำคัญ แล้วก็ ประหยัดเงินในกระเป๋าด้วยเพิ่นว่าค่ะ ด้านนี้มาเลยค่ะนอกเหนือจากล้อแข็งแกร่งแล้วแชสซีนะคะ แชสซีขนาดใหญ่เจาะหูเล็กหูหน่อย ถามว่าหูเล็กหูหน่อยเจาะเฮ็ดหยังเพื่อต่อโตถังได้ง่ายสะดวกสบายบ่แม่นเจาะซื่อๆได้พี่น้องเจาะแล้วยังคงความแข็งแกร่งนำนะคะ บ่ต้องไปเจาะเพิ่มนะคะ ตัวนี้อีซูรองรับมาให้พร้อมเลยนะคะ ใหญ่พร้อมรับน้ำหนักบรรทุกได้นะคะ บานี้ถังน้ำมันค่ะถังน้ำมันเพิ่นจากขนาดใหญ่บรรจุร้อยลิตรกันเลยนะคะมีการการมอเตอร์ไซค์ให้นำในเวลาแล่นงานในหนาดินบ่บ่ต้องห่วงเรื่องน้ำมันค่ะเต็มที่เบิดมือเบิดแว่นอีเล็กค่ะพี่น้องร้อยลิตรนะคะถังตัวนี้เป็นถังน้ำมันไฮดรอลิกนะคะไว้ดำไว้ยังนะคะกระบอกดำตัวนี้กระบอกดำแปดตันค่ะพี่น้อง เป็นดำหินทรายที่เราเอามาโชว์กันนะคะ ด้านหลังจะเป็น เพลานะคะเพลาไทยเฮาเป็นเพลาขนาดใหญ่นะคะนี่ เพลาไทยเป็นเพลาขนาดใหญ่แล้วก็มีการปรับอัตราทดเฟืองถ่ายไม่นำนะคะไม่จัดจ้านกว่าเก่านะคะทนแรงบิดสูงขึ้นกว่าเก่านะคะตัวนี้เขาปรับมาใหม่ถึง หกจุดหนึ่งสี่สาม นะคะเพราะฉะนั้นเจ้าของธุรกิจหรือพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เร่งหาความทนทานความแข็งแกร่งเฮาอย่าลืมอีซูซุค่ะรองรับบรรทุกน้ำหนักด้านหลังได้ถึงเจ็ดตันเจ็ดกันเลยทีเดียวร่วมหน้าร่วมหลังเป็นสิบเอ็ดตันสามในการบรรทุกค่ะซึ่งความยาวที่เฮามีให้ลูกค้าเลือกมีสามช่วงน้ำกันก็คือสี่เมตรสาม ห้าเมตรหกและก็หกเมตรห้าตัวอย่างที่นำมาโชว์จะเป็นดำหินทรายนะคะบ่ว่าจะเป็นคอกรั้วสิบเซนตู้สิบบานตู้แห่งตู้เย็นดำกะเศษกระบะพื้นเรียบคอกท่อแป๊บแล้วแต่ลูกค้าจะใส่งานแบบใดสามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะเฮารองรับได้เบิดนะคะนอกเหนือจากนั้นที่เฮาติดสติกเกอร์เหลืองๆนี่บ่แม่นติดเพื่อความสวยงามอย่างเดียวนะคะตอนนี้รถบรรทุกทุกยี่ห้อหรือทุกแบบต้องติดสติกเกอร์สีเหลืองสติกเกอร์ซ่อนแทงเพื่อเพิ่มความปลอดภัยและก็เวลาตรวจสภาพตรวจผ่านนำนะคะ ด้านหลังเฮาจะเป็นก็จะมีไฟเลี้ยวนะคะไฟ เบรกให้นะคะเป็น แอล อี ดี คือกันค่ะพี่น้องคือยังแจ้งเบื้องต้น แอล อี ดี เฮาจะเป็น ไฟที่มีความทนทานแล้วก็ ให้ความสว่างชัดเจนเวลาเฮาจะจะเบรกจะเลี้ยวต่างๆนะคะ มั่นใจได้เลยกับการใส่ Isuzu นะคะ ด้านหลังเฮายังมีล้ออะไหล่สำรองให้หนึ่งล้อค่ะเพื่อในการใส่งานเฮาอาจจะมีในอนาคตก็จะมี หัวมีซึมหรือฉุกเฉินต้องใส่เฮามีพร้อม standby ตลอดเวลาค่ะพี่น้องเป็นจังไดค่ะนอกจากความแข็งแกร่งความทนทานรองน้ำหนักได้ดีแล้วนะคะ ของเฮาก็ยังมีแบตเตอรี่ให้ตั้งสองลูกนะคะสองลูกนี่จะลูกละสิบสองรวมกันแล้วก็จะเป็นยี่สิบสี่โวลต์เลยเพียงพอต่อการใส่งานใส่งานได้ยาวนานนะคะมาด้านนี้ค่ะจะเป็นชุดหม้อลมเบรกนะคะเบรกของ Isuzu จะเป็นเบรกลมล้วนหรือเบรกจิฟฟี่ที่เฮาเอิ่นกันนะคะเบรกตัวนี้จะดีจังไดสามารถที่จะทำงานแยกอิสระหน้าและหลังนะคะในกรณีที่ว่าหน้าเกิดความบกพร่องนะคะเบรกหลังทำงานเฮาก็ยังมีเบรกหน้ารองรับเพราะฉะนั้นในการใส่งานตลอดการใส่งานนี่มั่นใจได้เลยว่า Isuzu เฮาสุดยอดอีหลีค่ะ ตัวนี้จะเป็นกลองกลองดักความชื้นนะคะ กลองดักความชื้นนะคะเหตุให้เบรกเฮาบ่มีน้ำอยู่ในเบรกเบรกปลอดภัยและแม่นยำยิ่งขึ้นนะคะนอกเหนือจากระบบเบรกที่เฮามีความปลอดภัยนะคะบ่ว่าจะเป็นระบบอีหยังต่างๆที่อยู่ในรถของเฮานะคะ มีเกิดความบกพร่องหรือไม่พร้อมการใช้งาน สัญญาณเตือนก็จะเตือนอยู่หน้าปัด หรือโชว์อยู่หน้าปัดเพื่อเตือนผู้ขับขี่ให้อย่างเช่นนะคะ ระบบล็อกหัวเก๋งเฮานะคะลำโพงล็อกหัวเก๋งเฮามีสองจุดนะคะ แล้วตัวล็อกเฮาก็มีสองจุดสองล็อกก็คือล็อกสองชั้นให้นั่นเองนะคะ ถามว่าในการเฮ็ดงานหน้างานแล้วเฮาขึ้นลงเฮามีการลืมบอก็มีแน่เนาะพี่น้องเฮาแต่อีซูซุเน้นความปลอดภัย สมมติว่าเฮาขึ้นหัวเก๋งแล้วบ่มีสัญญาณเตือน แล้วขับขี่ไปเกิดอุบัติเหตุมาบ่คุ้มค่าทั้งทรัพย์สินและก็ชีวิตของลูกค้านะคะอีซูซุเพิ่นก็เลยเฮ็ดระบบตรงนี้มาให้ รุ่นบางรุ่นแทบจะบ่มีบ่ง่ายๆไม่มีเลยนะคะ มีแต่ในอีซูซุเฮานี่ล่ะ เห็นบ่พี่น้องเพิ่มความปลอดภัยให้พี่น้องหลายคือกันนะคะ ประตูนะคะ ประตูเปิดเข้ามาด้านในห้องโดยสารจะกว้างขวางสะดวกสบายนะคะ ขึ้นลงง่ายแม้แต่บ่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายนะคะ ใส่รถเฮามันเน้นความสะดวกสบายใช้งานง่าย เพิ่นว่าบ่เชื่อลองเบิ่งค่ะเซลดาผู้สันๆนี่จะขึ้นให้เบิ่งขึ้นแบบคล่องแคล่วได้พี่น้องปั๊บ ขึ้นมาแล้วก็นั่งฟับนะคะ ถามว่ากว้างขวางไหมกว้างขวางแห้งๆนะคะ โดยเฉพาะ เบาะนั่งนะคะเบาะนั่งนี่นั่งได้เอนหลังได้นะคะขับรถไม่เมื่อยสามารถเอนพักพักหลังเฮาได้นะคะ บอกง่ายๆเลยทีมงานเขาเอิ้นหยังหนุ่มดำสิ่งซะส่วนมากจะออกหน้างานกันหลายนะคะ ซึ่งออกหน้างานสัมภาระต่างๆกระเป๋าเครื่องนอนอยู่ในรถอยู่แล้วหน้างานปุ๊บออกนอนหน้างานนะคะ เพราะฉะนั้นเลี่ยงเห็นอีซูซุค่ะ ความกว้างขวางบ่ว่าจะเป็นเบาะหลังนะคะเบาะหลังเราสามารถใส่กระเป๋า เอ่อที่นอนต่างๆนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นกระติกเขาของ ต่างๆที่เฮาย้ายไปหน้างาน เพราะว่ารถเฮาเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งออฟฟิศแล้วก็เป็นทั้งสถานที่ทำงานเพิ่นว่านะคะ จังไดคือว่าจังสันด้านบนนะคะ ด้านบนเพิ่นจะ มีไว้ของเอกสารต่างๆนะคะอำนวยความสะดวกมายันถึงมีแอร์ให้นะคะแอร์เปิดวิทยุอยู่และก็ที่สำคัญค่ะพี่น้องนี่นะคะ ไปใส่มาใส่บ่ต้องห่วงค่ะ มีที่ชาร์จแบต power bank ต่างๆบ่ต้องพกค่ะ สมัยใหม่แล้วนะคะ เสียบชาร์จปั๊บสะดวกสบายนะคะ แล้วก็สมมติว่าเรามีการ เคลียร์งานเอกสารนะคะ พี่น้องนี่เปิดไฟมองนี้เลยค่ะ กดปุ่มนี้นะคะ ไฟ แอล อี ดี คือกันค่ะพี่น้องเป็นไฟในห้องโดยสารขนาดใหญ่ เพิ่มการมองเห็นในห้องโดยสารนะคะ เห็นบ่พี่น้องชัดเจนแห้งบ่ว่าจะเคลียร์เอกสารเฮ็ดอีหยังต่างๆ ได้ดีแห้งนะคะ โดยไฟ แอล อี ดี เป็นไฟใหม่ของเฮานะคะใหญ่สะดวกสบายแห้งนะคะเออเดี๋ยวเซลดาจะปิดไฟก่อนเด้อจ้ะเด้อนะคะ อ่า บานที่นี่ก่อนจะลงพี่น้องนะคะเฮามีกระจกค่ะ กระจกเฮาจะเป็นระบบเส้นทันล็อกนะคะ แล้วก็ เลื่อนปรับไฟฟ้าได้สะดวกสบายทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะ เพิ่มความปลอดภัยให้เพิ่มความสะดวกสบายให้นะคะ เดี๋ยวลงค่ะวิธีลงค่ะพี่น้อง อ่าลงแบบนี้นะจ้าหันหลังลงนะคะ ลงให้ถึกวิธีนะคะ อยากมีเสน่ห์ใส่อีซูซูอีซูซูเพิ่นยิ้มค่ะ ยิ้มคือแขวเซลนะคะ เออเพิ่นจะยิ้มรับทรัพย์ค่ะพี่น้องอีซูซูมหาเสน่ห์อีซูซูขนเงินเข้าบ้านอยากได้อีซูซูติดต่อมาได้เลยนะคะ เซลดานะคะพร้อมบริการได้บ่ว่าจะเป็นศูนย์อีซูได้เบิดเลยนะคะ อุบลก็ได้วารินก็ได้น้ำยืนเดชอุดมได้เบิดนะคะ ฝากแคมเปญฝากอีซูซูไว้ในใจพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนนะคะ